ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ปู่เยี่ยมพารวยสวัสดีแฟนช่องทุกๆทท่านนะครับผม อ่าเรามาติดตามเลขวิ่งแม่เล็กกันหน่อยนะครับว่างวดนี้ให้ที่ตัวไหนครับผม งวดที่แล้วไม่เข้านะครับไม่ที่หกกับเก้า หกกับเก้าไม่เข้าไม่เข้านะครับผม อ่างวดนี้ให้ตัวไหนมาตามดูกันนะครับผม อ่างวดนี้นะครับผมให้มาแล้วให้ที่หนึ่งกับสามนะครับจะปังไหม ปู่เยี่ยมจับรหัสสามหกเก้าลองดูนะครับหนึ่งก็จับได้หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด สามจับได้ที่สามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้า มีเท่านี้นะครับผม อ่าชอบหลักไหนชอบหลักไหน ปู่เยี่ยมชอบหลักสามครับ หลักหนึ่ง งวดนี้หนึ่งกับศูนย์หายนะครับผมปู่เยี่ยมให้หายไปเลยหนึ่งกับศูนย์ ถ้ามาได้มาสองกับสามนะครับ ถ้าแม่เล็ก ให้มาสามนะครับเลขที่จะมาได้สามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้า อ่าระวังสามนะครับสามแปดสามเก้าระวังไว้เลยนะครับ ตัวไหนตัวไหนเอาแคบลงตัวนี้ตัวนี้อ่าให้ระวังที่สามแปดกับสามเก้านะครับผม สามแปดกับสามเก้ามาได้ปังปังเลยงวดนี้นะครับ อ่าสามเจ็ด เป็นตัวรองนะฮะสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้ามาได้แค่นี้นะครับสี่ตัว ชอบที่สามหกกับสามแปดแล้วครับงวดนี้จะมาได้ไหม สามหกสามแปด หรือสามหกสามเจ็ดสองหกสองเจ็ด แปดกับเก้าวางที่หลักร้อยนะครับ นะก็มีประมาณเท่านี้นะครับผม อ่างวดที่แล้วไม่เข้านะฮะให้เก้ากับหก งวดที่แล้วให้เก้ากับหกไม่เข้าอ่าขอสักครู่นะครับ งวดที่แล้วก็ต้องเลื่อนขึ้นหน่อยนะครับนะเก้ากับหกเห็นไหมครับไม่เข้าเลย งวดถัดไปสองกับห้าเข้าที่ห้าครับออกห้าเจ็ดล่างไปเลย งวดถัดไปครับ หนึ่งกับสามครับ เข้าที่สามเจ็ดเห็นไหมครับวงกลมไว้เนี่ยสามเจ็ดนะครับ งวดถัดไปครับ เจ็ดหนึ่งเข้าที่เจ็ดสองครับให้เจ็ดกับเก้าเข้าเจ็ดสองบน งวดถัดไปครับ ให้เก้าสามห้าแล้วมาออกเจ็ดหนึ่งนะครับให้เจ็ดกับเก้าเหมือนกันเข้าที่เจ็ดหนึ่งครับผม อ่ามีงวดออกมีงวดหลุดงวดเข้านะครับงวดนี้ให้หนึ่งกับสาม เรามาดูกันว่าจะปังไหมจะปังไหมในวันที่ ในวันที่ วันที่เท่าไหร่ล่ะ วันที่สิบหกเนาะ สิบหกธันวาสองห้าหกสี่ก็แล้วกันเออถูกต้องถูกต้อง ว่าจะมาที่ตัวไหนนะครับผม ปู่เยี่ยมรักษารักสามนะครับ รักสามรักสองวันนี้ จะมาที่หกกับเจ็ดจะจริงไหมนะฮะก็รอพิสูจน์กันนะครับผม เอาไว้แค่นี้นะครับสำหรับคลิปแม่เล็ก นะครับ เลขวิ่งแม่เล็กอ่า ชมธรรมชาติกันละครับ แห้งแล้วบ่อน้ำแห้งแล้วนะครับผม อากาศก็หนาวจัด ลมก็แรงน้ำก็แห้งลงแห้งลง <laughs> ปลาก็ยังอยู่ในบ่อเหมือนเดิมนี่แหละครับไม่ไปไหน ถึงน้ำจะแห้งก็ไม่ไปไหน นะครับอาจะปังไหมหนึ่งกับสามกับเลขวิ่งแม่เล็กงวดนี้ ปู่เยี่ยมอำลาพาจากเท่านี้นะครับ อยู่ดีมีสุขกันทุกคนทุกคนนะครับสวัสดีครับผม